ป้องกันไม่ได้เลยล่ะ เอฟ ซี ตัวมันตัวเผือกนะครับเออจริงๆปกป้องไม่ได้แน่นอนเพราะเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่เสี่ยง เป็นเรื่องที่ผิดมหันต์ นะ จะพูดยังไงก็แล้วแต่มันยิ่งเข้าตัวเองพูดไปพูดมาก็เข้าไปตัวเองนะครับ แล้วเอาไปเอามาก็จะกลายเป็นลิงแก้แหนะครับพันตัวเองไปหมด <laughs> ใช่ครับผมเออ ก็เราก็รู้อ่าเราก็รู้ไอ้นี่มาตั้งนานแล้วเรื่องพวกนี้เราก็รู้มาว่าเออ แล้วเขาก็เพิ่งมามาสัมภาษณ์บอกว่าเขาเลิกแล้ว อ่าเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะเขาเพิ่งมาพูดอีตอนที่มีประเด็นกันนี่เองนะครับ นะ เออ แต่ภายลึกๆเราจะรู้ไหมล่ะต้องถามแค่นี้เราจะรู้ไหมเออต้องถามอย่างนั้นเราไม่รู้หรอก ในการที่ออกมาพูดนะ เออนะ เอฟ ซี เนาะเราก็เข้าใจแหละเรื่องนี้แต่ว่ายังไงได้แหละมันมันเป็นเรื่องที่ลำบากเป็นเรื่องที่ อ่าพูดแล้วเนี่ยมันพูดไม่ได้หรอกพูดแล้วมันหวานอมขมกลืนนะเออพูดก็เข้าตัวเองยิ่งพูดมากก็ยิ่งเยอะ คนเราน่ะ เอฟ ซี คนเรามันมีบาดแผลนะ เออพูดไปพูดมา <coughs> นะ พูดไปพูดมา เดี๋ยวเขาก็ปล่อยหนอนใส่นะเออบาดแผลมันมีเยอะ <coughs> การที่จะไปตอบโต้คนอื่นเขานั้นนะครับ การที่จะไปตอบโต้คนอื่นเขานั้นน่ะมันต้องดูตัวเองก่อนว่าตัวเองจะอ่า จะมีบาดแผลมากน้อยถ้าเรามีไม่มีบาดแผลนะก็พูดได้อยู่แล้วพูดยังไงก็ได้ไม่มีบาดแผลนะ แต่ถ้ามีบาดแผลนะไม่ต้องถาม เอฟ ซี นะเออ พูดไปปุ๊บ แมงวันขี้ใส่เลยนะครับแมงวันปล่อยไข่ใส่เลย เออ นะหนอนเจาะแน่นอน มีแต่เสียกับเสียแอดบอกได้เลยนะเอาจริงงานนี้เสียเสียหายเยอะ นะ เอาจริงๆ <coughs> เสียหายไม่รู้จะยังไงแหละนะครับ แล้วเราเรื่องนี้นะ แอดพูดได้เลยมันโยงใยนะครับมันโยงใย โยงใยเกี่ยวกับเรื่องหลัก แอดพูดได้เลยโยงใยเกี่ยวกับเรื่องหลัก ถ้าพูดถึงเรื่องนะ อ่า เมนทอนเนี่ยนะครับ <laughs> ถ้าใครได้อมเมนทอนเข้าไปเนี่ยนะครับมันมันโยงใยกับเรื่องหลัก เออ นะ ชูเตอร์เนี่ยนะเออ <coughs> มันจะโยงใยเกี่ยวกับเรื่องหลักทันที เอฟ ซี เพราะว่าแอดว่ามันเป็นมีผลเกี่ยวข้องนะเรื่องนี้ อืมมีผลเกี่ยวข้องกัน เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่แล้วก็มีคนเล่าขานกันเนี่ยอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะเรื่องนี้นะ เออ เราได้เห็นพฤติกรรมมาตั้งนานแล้ว กดให้กำลังใจขอบคุณครับคุณพัฒนะครับ เราเห็นมาแต่นานแล้วเรื่องพวกนี้แต่ว่าเราก็ได้แต่ดูเข้าไปนะครับอืม ไปสิก็ กลับหรือยัง อ่าเมื่อกี้แอดยังไม่เห็นนะแอดก็ออกไปอ่าไปข้างนอกมาอยู่นะครับไปหน้าบ้านนั่นแหละแต่แอดก็ไม่ได้ส่องดูว่า อ่าแกกลับมาหรือยังนะครับ <coughs> นะใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นจริงไหม เอฟ ซี นะครับนะวิบากกรรมนะทำดีมันย่อมได้ดีถูกไหม ทำไม่ดีนะครับเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นแต่หนหลังนะเรื่องในอดีตเนี่ย อันนี้แหละจะโดนขุด อ่าขุดแน่นอน เอฟ ซี นะ เออ <coughs> เพราะว่าเขาขุดมาเยอะแล้วไง ตอนเนี้ย <coughs> เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่หลักเป็นเรื่องรองเอ้ยเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ ที่เป็นเรื่องใหญ่อ่าเขาอาจจะเก็บไว้เป็น signature ก็ได้นะ นะ เพราะว่ามันเป็นประเด็นสำคัญ มันเป็นผลพวง อ่ะเป็นพวงผลผลพวง เกี่ยวโยงกับเรื่องหลักอะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้ามันเป็นจริงอย่างเขาพูดนะ ไม่ต้องถามนะครับผลพวงแน่นอนนะ ของใหม่ มันตรงกับ หลายๆคนยังคาใจนะ เออ ใช่ไหม มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คือ เอฟ ซี แอดพูดได้เลยนะครับเขาไม่กล้าไปร้องเรียนหรอกเรื่องแบบนี้นะ ยิ่งยิ่งถ้ามันเป็นอ่าเรื่องที่เขาเคยทำมาก่อนเขาไม่กล้าไปร้องเรียน ถ้าร้องเรียนเนี่ย ถ้าขึ้นสู่ขบวนการเนี่ยเขาจะสอบสวนสืบสวนโอ้โหไปใหญ่เลยคราวนี้ เอฟ ซี โอ้โหไม่อยากคิดเลยนะ เออเขาไม่กล้าหรอกเขาฉลาด อาจจะโต้กันไปโต้กันมาอยู่ตรงนี้นะ เออแค่โต้กันทำให้ เอฟ ซี ได้ตาสว่างขึ้นไปอีกแค่นั้นเองแต่ถามว่าเขาจะไปร้องเรียนไหมทำให้มันเสียไหมเออทำให้ เอ่อทำให้เขาเสียหายเงี้ยเขากล้าไปร้องเรียนไหมไม่กล้า เพราะว่าถ้าขึ้นขบวนการเขาจะสอบไงสืบไง เออแล้วพยุงพยานก็บานไปหมดแล้วคราวนี้ทำไง มันจะเข้าตัวเอง เอฟ ซี แอดว่าเขาไม่กล้าพูดเอาไม่กล้ามาพูดหรอกแล้วฝั่งตรงข้ามยิ่งคุยเรื่องพวกนี้นะโอ้โหยิ่งเข้าตัว <laughs> เอาจริงๆยิ่งเข้าตัว เราตามหมอใช่ไหม เออตอนนี้แอดบอกได้เลยยิ่งเข้าตัวถ้าถ้าพูดง่ายๆนะ อืม ถ้าถ้าขืนยังคุยกันเรื่องนี้ไม่จบนะเดี๋ยวสาวลงไปลึกกว่านี้อีกนะ <laughs> เออ นะยิ่งสาวเรื่องนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ เอฟ ซี นะมันพูดพูดในพวกนี้ไม่ค่อยได้หรอกเพราะอะไรมันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่มันมันกระทบกระเทือน กระทบกระเทือนถึงหลายฝ่าย บอกได้เลย ถูกต้องนะถูกต้อง เอ่อทำให้กระทบกระเทือนถึง นั่นแหละนะครับที่เลิกลาไปแล้วมันก็เพราะว่าตอนนั้นเขาอยู่รวมกันใช่ไหม แล้วมันกระทบกระเทือนมันกระทบกระเทือนอยู่แล้ว อืม พูดไปพูดมานี่ ตัวเองก็จะอยู่ลำบากนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการสืบมีการสอบกันอีก เดี๋ยวถ้าไอ้หน่วยงานกลางรวยอีก นะ เออ อาจจะโดนยึดทรัพย์สินก็ได้นะ เอฟ ซี นะเออ ก็ชี้แจงที่มาที่ไปของทรัพย์สินได้ไหมล่ะ นะตรงเนี้ย ก็ลำบาก เอฟ ซี นะบอกได้เลยอืมมันมีหลายเรื่องที่มันผิดพลาดอยู่ มีหลายเรื่องที่ผิดพลาดนะ ไม่น่าไม่น่าไปเล่านิทานเลยนะ เอฟ ซี นะเออ ไม่น่าไปเล่านิทานเลย น่าจะเล่าความฝันมากกว่า เออว่าคืนนี้ฝันดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะดูดีกว่า ไม่ใช่ไปเล่านิทานนะครับ เออ ดวงแขนะครับสวัสดีครับผมนะครับ เออนะ นี่แหละนะครับพูดไปพูดมาก็เข้าตัวเองจนได้นะ เอฟ ซี นะ ปวดหัวเลยปวดเฮด <laughs> เออ ยิ่งแฉลงลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้านะโอ้โหเสียหมดนะครับ เออ ไม่รู้เขาจะออกมาตอบโต้หรือเปล่าเรื่องนี้นะครับ เออเรื่องไปโรงพยาบาลนะครับเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเออว่าเขาจะออกมาตอบโต้หรือเปล่า แต่แอดว่าเขาไม่กล้าออกมาตอบโต้หรอก อืมเขาอาจจะกลัว นะกลัวบอกได้เลย อย่าให้สอออกมานะเออ อ่านะสออ่ะเออ คือพูดง่ายๆนะคนอยู่ข้างในเนี่ยจะเป็นคนจะเป็นอะไรที่รู้ดีที่สุดแอดพูดได้เลย ถ้าคนข้างในอ่าถ้าคนข้างในไม่รู้เนี่ยใครจะรู้ล่ะใช่ไหมใครจะรู้ มีแต่คนข้างในนี่แหละจะรู้ดีที่สุดแต่เขาจะพูดหรือไม่แต่ถ้าเขาโดนกระทบกระทั่งมากๆเนี่ยนะโดนพาดพิงเนี่ย เออเขาอาจจะออกมาตอบโต้ก็ได้และคราวนี้จะบันเทิงนะครับจะบันเทิง เอ่อรายละเอียดก็จะมี เราฟังก็นั่งฟัง นอนฟังสิ <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วเราก็เป็นผู้ฟังที่ดีไงนะครับเราก็เป็นผู้ฟังที่ดี ตอนนี้มันเริ่มจะเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ของมันแล้วนะครับนะ เข้าสู่ในเรื่องราวของที่พีคที่สุดของเรื่องแล้วเออตรงนี้แหละ เพราะอะไรมันมันสามารถจะเชื่อมโยงไปเรื่องหลักได้ แอดคาดเดานะ นี่แอดเดาเอาเองนะว่ามันน่าจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องหลักได้เราเข้าเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็แค่แค่ฟังนะแค่เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วกันนะเออ ก็มันเป็นนิทานไง <laughs> นะ เขาก็พูดอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นนิทาน เออจะไปเอาอะไรจริงจังกับนิทานเล่านะครับ เออ หรือจะให้เป็นละครก็ได้เหมือนกันนะครับมีบทประพันธ์ ไม่รู้ว่าใครเขียนบทประพันธ์ให้นะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วเรื่องนี้ถ้าพูดไปกระทบแน่นอนหลายคนมากหลายหลายคนจริงๆนะครับบอกได้เลย นะอาจจะอาจจะโยงไปโยงมานะโยงไปถึงเรื่องหลักในงานเข้านะครับจะบอกไว้ได้เลย จะเป็นจริงกี่เปอร์เซ็นต์ แอดค่อนข้างจะมั่นใจนะ นะถ้าเป็นแบบนี้เอาจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยเคยสมมติฐานมาแล้วนะครับ เคยสมมติฐานว่าล่ะมันน่าจะเกี่ยวโยงกับเรื่องเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับพระนางนะครับเออ ฟังแบบเงียบๆก็มีความสุขแล้ว <laughs> ใช่ไหม เราเริ่มจะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือยัง นะเออเราต้องถาม เอฟ ซี อย่างนั้นนะครับว่า เรามาถึงณจุดนี้นะมาถึงณจุดนี้เรามองเห็นแสงสว่างถึงกับเอ่อเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์หรือยัง นะเพราะยังไงแอดว่าเนี่ยยังไงมันก็ต้องเกี่ยวโยงกัน กับเรื่องหลักแน่ๆอ่าใช่ไหม มีความเกี่ยวโยงกันค่อนข้างจะเป็นไปได้สูง เข้าตัว <laughs> ใช่ไหม นั่นน่ะสิ เข้าตัวสิ ไม่รู้เล่ายังไงเนี่ยเข้าตัวได้ยังไงงงเลย นะ เออ มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องที่ พูดง่ายๆว่าสังคมเนี่ยไม่ยอมรับอยู่แล้วถูกไหมสังคมนี่รับมาได้รับไม่ได้เลยเรื่องพวกนี้ เออหนักกว่า ทางนู้นอีกนะครับหนักกว่าเรื่องที่ผ่านมาอีกหนักกว่าเยอะ หนักกว่าเยอะเอาพูดง่ายๆ เอฟ ซี แอดว่านะ อืม ก็ไม่รู้โดนแรงกดดันอะไรไม่รู้นะท่านั้นนะโดนแรงกดดันตรงไหนยังไง นะครับ เออ หรือ เล่านิทานกันไปเล่านิทานกันมาไง อืม